เข้างานนิดนึงนะครับผมเองอยู่ออมสินมาสี่ปีนะครับสี่ปีเต็มนะครับอันนี้ จริงๆเริ่มสัญญาที่สองหนึ่งกรกฎาคม เราทำงานหนักมากในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาถ้าตามออมสินดีๆ ผมคิดว่าเราเปลี่ยนออมสินไป ค่อนข้างเยอะนะครับจากจุดหนึ่งมาเป็นจุดหนึ่งที่เป็น social bank นะครับไม่ได้บอกของเก่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนออมสินเป็น social bank หนักหน่วงมากในสี่ปีที่ผ่านมานะครับเราออกโครงการต่างๆมาตรการต่างๆในช่วงโควิดที่ช่วยคนช่วยสังคมมากมาย เราไม่ได้เน้นเรื่อง พี อาร์ เลย เราไม่ได้เน้นเซ็น เอ็ม โอ ยู เลยนะครับท่านจะไม่เคยเห็นสารเซ็น เอ็ม โอ ยู ของผมเลยนะครับเราไม่ได้เน้นภาพลักษณ์เลย สิ่งที่เราเน้นคือเราเน้น Impact ที่เกิดขึ้นจริง ช่วยคนได้จำนวนจริง ธนาคารแข็งแรงก็ต้องแข็งแรงจริงนะครับโปร่งใสจริงๆนะครับเวลาบอกโปร่งใสก็คือโปร่งใสจริงๆไม่ได้บอกโปร่งใสแต่ว่าถึงเวลามันไม่ได้โปร่งใสนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามทำมากๆในช่วง สี่ปีที่ผ่านมานะครับ มีจอใช่ไหม ครับเราปรับออมสินมาเป็น social bank สี่ปีนะครับจริงๆถ้าถอยกลับไปสมัยก่อนจริงๆก็มีคำว่า ธนาคารเพื่อสังคมอยู่นะครับออมสินเราใช้คำว่ามากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคมอยู่มานานแล้วนะครับแต่ว่าเราใช้คำว่า social bank เนี่ยเพื่อดึงความเข้าใจว่าเราจะทำไม่เหมือนเดิมนะครับ เรานิยาม social bank ถอยกลับนิดนึงนะครับเรานิยาม social bank วันนั้นว่าสิ่งที่เราต้องการทำเนี่ย เราทำธุรกิจสองข้างไปด้วยกัน เราทำธุรกิจเชิงพาณิชย์แต่เอากำไรจากธุรกิจเชิงพาณิชย์ซึ่งเป็นธุรกิจใหญ่มา subsidize ภารกิจ เชิงสังคม จำนวนเงินอาจจะไม่เยอะแต่จำนวนหัวคนที่ช่วยกันหลายล้านคนมากนะเพราะว่าแต่ละคนที่เราช่วยเหลือไม่ว่าจะดึงเรื่องของการดึงคนเข้าสู่ระบบ เรื่องการแก้ไขหนี้หรือการพัฒนาใช้จำนวนเงินไม่มากนะหมื่นสองหมื่นห้าหมื่น เพราะฉะนั้นเอากำไรจากธุรกิจใหญ่ มา subsidize ธุรกิจเพื่อสังคม ธุรกิจเพื่อสังคมก็เกิดขึ้นจำนวนมากแล้วก็หลายๆธุรกิจขาดทุนเลยทันทีตั้งแต่เริ่มทำแต่ไม่เป็นไร เอากำไรจากธุรกิจใหญ่มา subsidize ภารกิจเชิงสังคม มันก็จะเปลี่ยนความแนวความคิดคือถ้าเป็นสมัยก่อน ทุกโปรเจกต์ทุกโครงการทุกภารกิจทุก product ต้องอย่างน้อยต้อง break even ต้องกำไร ถ้าจะขาดทุนมันจะเป็นแค่ ซี เอส อาร์ project เท่านั้น ตอนนี้ไม่ใช่สี่ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ ซี เอส อาร์ เราก็ทำแต่โปรเจกต์เพื่อสังคม ขาดทุนได้เลย ดึงคนเข้าสู่ระบบปล่อยสินเชื่อ ผ่อนปรนดอกเบี้ยต่ำ หรือขาดทุนหรือการพัฒนาขาดทุนเลย แต่เอากำไรจากธุรกิจใหญ่มา subsidize ทำให้เกิดการ balance สองพอร์ตพอร์ตใหญ่เป็นพอร์ตธุรกิจเชิงพาณิชย์ พอร์ตเล็กเป็นพอร์ตสังคมแต่พอร์ตเล็กเนี่ยเล็กในแง่ของมูลค่าแต่จำนวนมากในแง่ของปริมาณคน อย่างที่ผมชอบยกตัวอย่างยกตัวอย่างว่า ปล่อยสินเชื่อคนล้านคนคนละหมื่นบาทก็หมื่นล้านเท่านั้นเองแต่ปล่อยสินเชื่อโรงไฟฟ้าโรงหนึ่งโรงเดียวก็หมื่นล้านเหมือนกันเอากำไรจากธุรกิจใหญ่มา subsidize มันจึงสามารถ balance ได้หา impact จริงๆไม่ได้ เราต้องการให้ทำให้มันเกิด impact ดึงคนเข้าสู่ พวกเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่ว่า คนฐานราก พ่อค้าแม่ค้ารายเล็กจำนวนมาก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 จริงๆซึ่งไม่มีประวัติทางเครดิตไม่เคยกู้เงินได้การไม่มีประวัติทางเครดิตมันแย่กว่าประวัติแล้วมันเสียนะคือไม่มีประวัติคือไม่เคยกู้ใครได้เลยและคนส่วนมากที่เป็นฐานรากไม่เคยมีประวัติ เพราะอะไรเพราะเขาไม่มีบัตรเครดิตเขาไม่มีสินเชื่อเขาไม่เคยกู้ใครได้ เงินฝากไม่ได้ทำให้เขามีประวัติทางเครดิตนะครับ การทำอย่างนี้ทำให้เขาไม่สามารถเข้าสู่สินเชื่อได้ สิ่งที่เราทำคือดึงคนเข้าสู่ระบบ สินเชื่อเรียกว่า financial inclusion ประการที่สองคือ เราแก้ปัญหาหนี้สิน เราเข้าไปแข่งขันในตลาดซึ่งเราเห็นว่าดอกเบี้ยแพงเกินจริงเช่นเริ่มด้วยจำนำทะเบียนมอเตอร์ไซค์ โดนด่าซัดกันมากมายเราตั้งเป้าลดดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบแปด ให้เหลือ สิบหกจุดแปด เราทำสำเร็จ เราแก้ปัญหาหนี้สินเราลดดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ อย่างเช่นปีนี้เราลดดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ สี่สิบ สตางค์ทั้งๆที่ดอกเบี้ยนโยบายไม่ได้ลด เราเป็นผู้นำในการลดดอกเบี้ย เราช่วยคนไม่ให้ ไม่ให้เสียประวัติทางเครดิตหรือมีอีกกลุ่มหนึ่ง แปดแสนคนเราทำไปแล้ว เจ็ดจุดสอง แสนคน ที่มีหนี้เล็กๆหนี้น้อยมากๆและเป็นหนี้โครงการรัฐ สามพัน สี่พัน ห้าพัน เรายกหนี้ให้ เพื่อให้เขาไม่มีประวัติเสียเครดิตแล้วกลับมาที่ข้อที่หนึ่ง คือเข้าสู่ระบบได้ใหม่ แปดแสนคนทำไปแล้ว เจ็ดแสนสองหมื่นราย พวกนี้เป็นโครงการที่ทำขึ้นมาเพื่อช่วยคนและเกิดตัวเลขที่วัดจิตสิบทบาทที่สามเรื่องการพัฒนาครับเราทำเรื่องสร้างงานสร้างอาชีพจำนวนมากจริงๆผมเคยพูดว่าออมสินนี่จะเหมือนเป็นกรมแล้วนะตอนนี้ เรามีคนประมาณเกือบเกือบสองร้อยคนสองร้อยกว่าคนที่เป็น permanent ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเวลากระจายอยู่ทั่วประเทศ สิบแปดภาคทำเรื่องงานพัฒนาอย่างเดียวท่านไม่ต้องทำอย่างเดียว เรามีคนอีกจำนวนหลายร้อยคนเกือบพันคนที่ใช้เวลาบางส่วนของเวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่ทำเรื่องสังคมงานพัฒนางานช่วยเหลือ เราทำโครงการกับ มหาวิทยาลัย น่าจะหกสิบแห่ง อาชีวะอีกห้าหกสิบแห่งสถาบันคุณวิชาชีพหรือทั้งหมดมากมาย เพื่อสร้างอาชีพ นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นงานเชิงสังคมอย่าถามว่าสามเรื่องนี้ขาดทุนหรือกำไรหรือ break even มันขาดทุนหมดนะ แต่มันเอากำไรจากธุรกิจใหญ่มา subsidize ธุรกิจเล็ก ลดต้นทุนอย่างแรงทำให้กำไรมันสูงสุดเป็นประวัติการณ์ได้